อาจารย์จะทำ ตัวอักษรที่มีภาพซ้อนอยู่ภายในตัวอักษรนะครับ แล้วก็ new new งานใหม่ขึ้นมานะครับ นะ เปลี่ยนเป็น workshop ห้า นะ เลือกชนิดเป็นชนิน ที่เราเคยทำไว้นะครับ จะได้ได้ค่าต่างๆเหมือนเดิมหมด นะ คลิกโอเค อ่ะ เสร็จแล้วก็ ทำการพิมพ์ตัวอักษรครับ ปึ๊บ นี่ workshop นะ อ่า เปลี่ยนเอาตามสบายใจชอบคลิกที่เครื่อง Move Tool นะคลิก Move Tool แล้วนี้ยังไม่เกิดจุดต้องไปคลิกที่ Show Transform จัดการครับ เลื่อนนะขยาย ตามใจชอบ อ่า นี่ก็เป็นอย่างนี้แหละจัดการ เอ่อ นะ จัดการทำให้ ให้ตัวอักษรนี้เป็นรูปภาพได้แล้วก็โดยการ คลิกขวาที่ อ๋อต้องเคาะ enter ก่อนปึ๊บเนี่ยให้มีจุดคลิกขวาที่ layer workshop นะครับ แล้วไปที่ rasterize type นะครับหรือ หรือมาที่ layer แล้วก็ rasterize แล้วก็ type ก็ได้ นะครับ นะ ทำการ load selection load selection นะเสร็จแล้วเรียกไฟล์ภาพเข้ามา เอาภาพ ภาพนี้ก็ได้ Open นะ ทำการเลือกภาพครับ กด Ctrl A นะ แล้วก็ มาคลิกที่ workshop ห้า แล้วก็ไปที่ Edit ตอนนี้มีเส้นประอยู่นะครับ Edit Paste into ครับ หรือกด Shift Ctrl V ก็ได้ ปึ๊บอ่าเห็นไหมภาพก็จะมาปรากฏอยู่ภายหลังตัวอักษร นะเราทำไงดีอะ ปึ๊บอ่า นะก็ขยายภาพเข้ามานะ อ่าเอาเข้าไปใส่เข้าไป โอเค อ่าเรียบร้อย นะเคาะ enter หนึ่งครั้งปึ๊บ นะฮะ เห็นไหมฮะเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะไปทำเส้นขอบหรือปรับแต่ง เราก็ไป double click ที่ layer layer นี้ layer ปึ๊บ double click เข้าไป Drop Shadow หมายถึงนะคลิกเข้าไป นะ หมายถึง เงาครับ นะเราต้องคลิก คลิกเข้าไปปั๊บก็จะมีมุมเกิดขึ้น นะ มุมมุมนี้จะให้เป็นสีอะไรเงานะ เงาแดงสมมุติ คลิกเข้าไป นะจะให้มีความหนาแค่ไหน ห่าง นะครับห่างไปแค่ไหน นะ นะ คมคายขนาดไหนไซส์ขนาดไหนครับ นะ คมไหม ก็เลื่อนเอาตามใจชอบมุมจะให้มันขึ้นบนลงล่าง นะหมุนไปตามชอบใจ นะครับ นะ workshop ห้า นะ อ่ะถ้า stroke คือขอบ ก็คลิก นะคลิกเครื่องหมายถูกแล้วยังต้องคลิกที่ตัวนี้เพื่อให้เมนูมันขึ้น เมนูตัวนี้มันขึ้นนี่ stroke stroke คือขอบนะไม่ใช่เงา เปลี่ยนสีเอาเป็นสีขาว สีน้ำเงินเข้มดีกว่า ก็ได้ขอบสีน้ำเงินเข้ม บางทีเราอาจจะมองไม่เห็นแล้วก็ปรับไซส์มันเห็นไหมครับเนี่ย workshop ห้า เห็นไหมฮะแต่งได้ตั้งหลายรูปแบบ ซาตินเนี่ยซาตินรูปแบบซาตินเอาออกก็ได้ นะ Color Overlay นะ ออกก็ได้ Gradient ไล่โทนครับ Pattern จะเอา Pattern แบบไหนก็ บอกมันนะเห็นไหมเลือกได้ นะ Pattern ก็คือ รูปแบบ นะครับนะ ถ้าไม่เอา Pattern ก็ติ๊กออกนะครับ นะ นะก็เลือกเอาตามใจชอบ Inner นะ Inner Shadow นะ สี เทา นะ ไซส์ขนาดเนี่ยฮะเลือกเอา นะ โชคนะครับ นะ distance ระยะครับ นะดูนะครับ นะภาพก็จะมีความหม่นอยู่ภายใน นะฮะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ของ workshop ห้า ทำการเซฟครับ นะขณะนี้ก็มันก็เซฟเป็น workshop ห้า จุด พี เอส ดี นะ คลิกโอเค นะถ้าจะคลิกเป็นถ้าจะให้เป็นภาพก็เซฟเป็นแบบ เจ พี จี จบ workshop ห้า